หยุดเดี๋ยวนี้ บักดำ มึงสิเฮ็ดอีหยังนั่น ต้นกล้วยกู
โอ้ย ยาย ผมกำลังฝึกมวยอยู่ นี่มันการฝึกขั้นสูง
มึงนี่มันบ่ฟังไผเลย เตะต้นกล้วยมีผ้าสามสีพันแบบนี้ เดี๋ยวผีตานีสิมาหักขามึงดอก
ผีตานีเพิ่นหวงเด้
คืนนั้น ขณะที่ไอ้ดำกำลังหลับสนิท ร่างของหญิงสาวค่อยๆ ปรากฏขึ้นในเงามืด ช้าๆ
พี่อย่าเตะหนูอีกเลย ตานีกลัวแล้ว เป็นหยังสิเตะเอา เตะเอา ต้นกล้วยกะหัก ไปเตะเสาบ้านพุ้นไป
เพื่อนๆ มีเรื่องราวเล่าให้ทางช่องเรื่องผีปีศาจฟังได้นะ ถ้าโดนใจเราจะขอเอามาทำเป็นวิดีโอนะครับ